ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ StepNews วันนี้เรามีข่าวสารที่จะมาพูดให้ฟังสั้นๆ ในเวลาไม่กี่นาทีนะฮะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับวันนี้นะฮะขยับตัวอีกแล้วนะสำหรับ Cpu นะฮะเจ้าตลาดตัวหนึ่งในโลกเลยทีเดียวสำหรับ Mediatek นะฮะเตรียมนะออกชิปประมวลผลตัวใหม่นะคือระดับกลางซึ่งทำออกมาได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะฮะและระดับสูงของเขาซึ่งเป็น High End นั่นเองนะฮะสำหรับตอนนี้ถ้าใครอยากจะทราบว่าระดับกลางของ Mediatek คืออะไรนะคือรหัส P นะฮะตัว P ของเรานั่นเอง ซึ่งตัว พี สิบ เนี่ย ซึ่งใช้ใน Oppo เอฟ วัน Plus ใน Flash Plus ทู แล้วก็อีกหลายๆรุ่นเนี่ยนะฮะพิสูจน์แล้วว่าเป็น Cpu ระดับกลางที่ดีมากๆ และเตรียมต่อยอดความสำเร็จด้วย Helio P ยี่สิบ และ พี ยี่สิบห้า นะฮะ และตัว High End ของเขาเลยนะฮะ ก็เตรียมออกมาเป็นตัว Helio X สามสิบ ด้วยนั่นเอง ซึ่งชิป Helio P ยี่สิบ เนี่ยนะฮะบอกว่าจะออกมาเป็น Octa Core อีกครั้งหนึ่ง และมาพร้อมกับสถาปัตยกรรมแบบ สิบหก นาโนเมตร พร้อมกับรองรับแรมนะฮะประเภทของ ดี ดี อาร์ สี่ นะฮะซึ่งเขาบอกว่าจะถูกนำมาใช้กับมือถือที่รองรับแรมได้หกกิกเลยทีเดียวนะฮะซึ่งยี่ห้อแรกที่เขาอาจจะใส่มาคือ Umi Plus นะฮะ Extreme Edition นะฮะส่วน พี ยี่สิบห้า ก็ยังไม่สามารถจะเปิดเผยได้ยังเป็นข่าวลืออยู่นะฮะและ พี ยี่สิบห้า มีข่าวลือมาอีกว่าจะสามารถรองรับกล้องแบบกล้องคู่ได้นะฮะและสามารถใช้ Optical Zoom ได้คือ Helio พี ยี่สิบห้า ยังเป็นข่าวลืออยู่นะฮะส่วนระดับท็อปนะฮะน่าสนใจมากๆเพราะว่า Helio X ยี่สิบ และ X ยี่สิบห้า เนี่ยต้องบอกว่าคะแนน Antutu แล้วก็คะแนนเรื่องของกราฟิกต่างๆออกมาเนี่ยถือว่าดูดีเลยนะฮะสู้กับพวกตัวท็อปๆที่ราคาแพงๆเนี่ยได้แบบสมราคาเขาเลยทีเดียวนะฮะและล่าสุดนะฮะเตรียมออก Helio X สามสิบ ซึ่งจะผลิตด้วยขนาด สิบ นาโนเมตรฮะถ้าบอกว่า สิบ นาโนเมตรต้องกลับไปที่ Exynos นะที่เขาว่ามีข่าวลือล่าสุดว่าผู้บริหาร Samsung นั้นไปขายเทคโนโลยีแบบ สิบ นาโนเมตรให้กับบริษัทคู่แข่งนะฮะซึ่งไม่รู้ว่าเป็น Mediatek หรือเปล่าเดาเอานะฮะอาจจะไม่ใช่ก็ได้แต่บอกว่าเป็น สิบ นาโนเมตรและจะใช้สถาปัตยกรรมแบบไตรคลัสเตอร์นะฮะซึ่งเอาเป็นง่ายๆเหมือนมีเครื่องยนต์สามชุดนะฮะชุดแรกเป็นแบบสองแกนฮะวิ่งด้วยความเร็ว สองจุดแปด เป็น Cortex เอ เจ็ดสิบสาม แรงไปไหนชุดที่สองนะฮะเป็นแบบสี่แกนนะฮะ สองจุดสอง วิ่งด้วย Cortex เอ ห้าสิบสาม เอาเข้าไปชุดสุดท้ายเป็นสี่ core เหมือนกันนะฮะเป็น สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ วิ่งด้วย Cortex เอ สามสิบห้า นะฮะท่องสูตรไว้ สี่สี่สอง จำง่ายๆนะฮะเหมือนฟุตบอลเลยเนาะและจะมีการ์ดจอตัวใหม่ฮะซึ่งกลับมาใช้ Power วี อาร์ อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ใช้ Mali มาตลอดนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้เคยใส่ Power วี อาร์ มานะฮะในตัวของ Helio X สิบ ซึ่งทำออกมาเนี่ยอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะฮะยังไม่แรงมาก แต่ตัวนี้น่าสนใจมากเพราะว่า Power วี อาร์ ตัวใหม่ของเขาเนี่ยคือ เจ็ด เอ็กซ์ ที พี เอ็ม ที สี่ เนี่ยนะฮะจะวิ่งด้วยความเร็วถึง แปดร้อยห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์เลยทีเดียว ซึ่งถือว่าแรงมาก และยังสามารถรองรับแรมนะฮะได้สูงสุดถึง แปด กิกนะฮะซึ่งต้องบอกว่าเป็นคุณภาพที่ค่อนข้างดูออกมาแล้วเนี่ยเจ๋งเลยทีเดียวนะฮะรองรับแรมก็เยอะด้วยทำสามารถ สามารถทำให้รองรับพวก multitasking ได้รัวๆนะฮะ และสามารถอัดวิดีโอแบบ สี่ เค ได้อีกด้วยนะฮะ รวมถึงการรองรับเรื่องเครือข่ายที่มากขึ้นด้วยนั่นเอง ต้องยอมรับว่า Mediatek นั้นเป็นอีกหนึ่งเจ้าตลาดที่ไม่เคยห่วยเลยนะฮะ ต้องบอกเลยว่าทุกวันนี้ Mediatek เนี่ยขึ้นมายืนอยู่ในตลาดบนนะฮะ แบบว่าเรื่องของประสิทธิภาพนะฮะ ได้อย่างไม่อายใครเลยทีเดียวนะฮะ ก็ยอมรับฮะ Mediatek แล้วอีกอย่างด้วยก็คือมันเป็นชิปที่มีราคาถูกดังนั้นเราสามารถใช้ของที่ไม่แพงและมีประสิทธิภาพสูงได้จาก Mediatek ของเรานั่นเองนะฮะสำหรับวันนี้ StepNews ต้องลำลาไปแล้วนะฮะ เจอกันใหม่เมื่อมีมือถือพวกนี้ออกแล้วเดี๋ยวจะหยิบหยิบมา review ให้แน่นอนนะจ๊ะ อย่าลืมกดสมัครรับข้อมูลให้กับพวกเราด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะ บ๊ายบาย